สวัสดีครับ ผม L จาก Channel Mister L นะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตของในตัวละครผมเองครับ ว่าผมทำของไปถึงไหนแล้ว แล้วก็แผนการทำของในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยของตัวผมเองเนี่ยมันไม่ค่อยขยับเท่าไหร่เลยนะ ถ้าเทียบกับคลิปก่อน เพราะว่าไปติดอีเวนต์สลามช่วงเดือนที่แล้วมาครับ เพิ่งจะได้มาทำของจริงจังเนี่ย ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมมันก่อนว่าเป็นยังไงนะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์วาคิลลี่ครับ เซิร์ฟย่อยเป็น Exquisite Pawn ครับผม อายุก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันละ ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบสาม job สามสิบเก้า ครับ เรามาดูค่าปลุกพลังกันก่อนนะ ส่วนของปลุกพลังอัปเกรดครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นที่สี่นะ ปลุกพลังออฟแมวก็ยังเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ปลุกพลังรีไฟครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่นะ ตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่งบค่อนข้างน้อยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะเติมแค่ วี ไอ พี รายเดือน อย่างเดียวเลย ไม่มีอย่างอื่นอีกแล้วนะครับ พวกแพ็คพวกเนี้ยก็คือแทบไม่ได้กดเลยนะ พอดีช่วงนี้เงินช็อตนะครับ จริงๆอะอยากกดมาก ต่อมาเนี่ยเรามาดูในส่วนของอาวุธเงากันบ้าง อาวุธเงาเป็นเลเวลสี่อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการอัพเพิ่มนะ สิ่งที่ต่างกันไปก็คือไอ้พวก skill ทั้งหลายพวก buff ในอาวุธเงาครับ ตอนเนี้ยผมดันไปแบบเต็มแทบจะหมดละ ก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่อันที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการตุนวัตถุดิบไปครับไว้สำหรับตอนที่ผมอัพอาวุธเงาขึ้น เป็นเลเวลห้า ผมจะได้ดันพวก skill พวกเนี้ยที่ผมใช้ที่มันสำคัญสำคัญอ่ะขึ้นไปก่อนได้นะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะต้องทำแล้วครับ ต่อมาครับจะเป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงนะ ตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่สามตัวด้วยกันอย่างที่เห็นนี่เลยครับ ตัวที่ผมใช้เป็นตัวหลักก็คือตัวหน้าสุดตัวนี้แหละ สังเกตว่าเลเวลของสัตว์เลี้ยงครับผมจะดันถึงแค่เลเวลสามสิบ เพราะตัวที่มันสามารถวิวัฒนาการได้เนี่ย เวลาแปลงร่างมาแล้วนะครับ มันจะลงมาเหลือเลเวลหนึ่ง ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะอัพไปต่อทำไมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวผมจะต้องอัพดาวมันขึ้นตามไปด้วย ตอนนี้ยังมีแค่สองดาวอยู่เลย แต่ว่ามันมีอย่างอื่นสำคัญกว่าที่ผมจะต้องทำก่อนนะครับ ทีนี้มาดูของในตัวกันบ้างครับผม อ่า นี่คือสำหรับ status พื้นฐานอย่างที่เห็นตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ status ขั้นสูงทั้งหลายครับผม อันนี้เป็นค่า pen ของผมครับ ค่า haste พื้น แล้วก็พวก status ขั้นสูงที่เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ status ปลีกย่อยครับ อ่า ต่อมามาดูของกันบ้างนะ ของปัจจุบันของผมตอนนี้ครับ ถ้าเทียบกับตอนคลิปก่อนแล้วเนี่ย คือมีการขยับแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ในส่วนของส่วนหัวครับ คือผมเปลี่ยนการ์ดทั้งหมดแล้ว จากการ์ดมาดุก เป็นการ์ดเบนิมารูครับ ทั้งสามใบเลย ในส่วนของพวกอุปกรณ์สวมใส่ครับผม ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบจากคลิปเก่าเรื่องของการตีบวกนะครับก็คือมีชิ้นนี้ครับขยับจากบวกสี่เป็นบวกห้าแค่นั้นเองก็ผมไม่รู้จะบวกหกไปทำไมเพราะว่าตีเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าที่เหลือก็คือยังเท่าเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดครับซึ่งอันเนี้ยเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างเยอะก็คือผมทำการอัปเกรด Awake ขั้นสี่เรียบร้อยอาวุธผมดันมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าผมต้องการค่า haste ครับ อ่ะทีนี้ส่วนของออฟแมวกับการ์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูทีละชิ้นเลย ก็คือตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ออฟแมวเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรขยับเท่าไหร่แต่การ์ดเนี่ยผมเริ่มเปลี่ยนมาเล่นออฟธาตุแล้วครับ ส่วนของชุดก็เหมือนกันนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ จะมีแต่การ์ดที่หายไปเพราะว่าผมถอดไปใส่ในชุดเมอร์ฟี่ เพราะว่าเวลาผมเก็บเลเวลอ่ะผมไม่ได้ต้องการใช้เลือดขนาดนั้นครับ ผมก็เลยเอาการ์ดไปใส่ในชุด พี วี พี ดีกว่า จะได้ไม่ต้องสลับไปสลับมาให้เสียเวลานะ ส่วนของประดับอันนี้ก็คือยังเหมือนเดิมครับจะมีแต่ชิ้นนี้ที่เปลี่ยนไปครับ คือตอนนี้ผมเริ่มทำออฟไฟละแต่อันนี้นะครับก็คือกดมาแล้วเนี่ยแต่มันยังไม่ออกเป็นออฟไฟแต่ออฟขนาดใหญ่ก็ถือว่าใช้งานได้ครับเพราะว่าปกติแล้วอ่ะผมฟาร์มกับมอนตัวใหญ่เป็นปกติอยู่ละ ก็เอามาใช้งานได้ก่อนครับผม ตรงนี้ค่า haste ผมก็จะหายไปครับเป็นเหตุผลที่ผมรีบดันอาวุธขึ้นเพื่อที่จะเอาค่า haste มาชดเชยครับผม อันนี้ก็เป็นทาริสนะก็คือเหมือนเดิมเลยครับ ทีนี้แผนการทำของในอนาคตของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างแรกสุดเลยนะครับก็คือเรื่องของประดับเนี่ยแหละ ตรงนี้นะครับผมพยายามจะกดให้ได้ออฟไฟถ้ากดได้เมื่อไหร่ก็คือเสร็จครับ ตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะขยับไปทำอาวุธต่อ โดยที่ผมจะทำการอัพขั้นมันขึ้นไปครับเป็นอาวุธเลเวลเจ็ดสิบนะ รวมทั้งดันรองเท้าตามขึ้นไปด้วยครับเพราะว่าผมต้องการค่า haste เพิ่มอีกนิดหน่อยครับผม เอามาชดเชยในส่วนของค่า haste สองแถวตรงนี้ ที่ผมจะเปลี่ยนมันเป็นออฟไฟครับ หลังจากผมทำออฟไฟหกแถวเสร็จ ผมก็จะขยับมาทำออฟแมวที่อาวุธครับ ผมก็จะทำออฟ attack มอลล็อกเพิ่มขึ้นให้เป็นเลเวลหก สามแถวเลยครับ เพื่อให้มันได้ awake หนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ awake ออฟแมวของผมมันผูกอยู่ระหว่างรองเท้ากับทาริส ซึ่งในอนาคตอีกไม่นานครับผมจะต้องเปลี่ยนออฟทาริสอันเนี้ยเป็นออฟไฟทั้งหมด เสร็จตรงนี้แล้วครับก็จะเริ่มเป็นของแพงละแต่อย่างแรกเนี่ยผมอาจจะขยับไปทำสัตว์เลี้ยงก่อนครับ โดยที่ผมจะอัพดาวของสัตว์ตัวหลักของผมตัวเนี้ยให้เป็นสามดาวก่อนก็น่าจะพอช่วยเพิ่ม status ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม จากนั้นครับผมมีสองอย่างที่ต้องทำก็คือ ดันอาวุธเงาขึ้นเป็นเลเวลห้าครับ กับตีบวกหอกให้ได้บวกห้าครับ ซึ่งสองอันเนี้ยราคาสูงพอสมควรผมคิดว่าผมน่าจะตีบวกหอกก่อนนะครับยังไงมันก็ต้องทำทั้งคู่อยู่แล้วตอนนี้ผมก็ทำหอกสำรองขึ้นมาหนึ่งอันผมจะตีอันนี้ขึ้นไปครับเผื่อเวลาตีไม่ติดจะได้ไม่หัวร้อนนะเพราะว่ายังไงก็ยังมีบวกสี่ใช้อยู่ครับ สมมุติว่าผมตีบวกหอกติดก่อนนะ ผมก็จะสามารถถอดการ์ดใบนี้ได้ครับ จะใส่การ์ด Requiem ได้เพิ่มอยู่หนึ่งใบ เพิ่ม damage ธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ จากนั้นครับถ้าเกิดว่าผมอัพอาวุธเงาได้เนี่ย ผมอาจจะขยับมาทำออฟไฟตรงนี้ต่อสามแถว หรือผมอาจจะไปดูเลเวลหลอมของผมก่อนครับ ถ้าเลเวลหลอมของผมสูงพอที่จะทำออฟพายอนได้เนี่ย ผมอาจจะไปทำออฟพายอนในชุดก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เราค่อยว่ากันอีกทีนะ มันเป็นอนาคตอันไกลเลยครับ กว่าผมจะทำอะไรทั้งหลาย จนไปถึงดันอาวุธเงาขึ้นเลเวลห้าได้เนี่ย เผลอๆปีเนี้ยยังไม่เสร็จเลยครับ ถึงตอนนั้นนะครับอาจจะมี patch อะไรเข้ามาใหม่ทำให้วิธีการทำของมันเปลี่ยนไปอีกก็ได้ อย่าเพิ่งวางแผนไปไกลเกินไปดีกว่าครับ แถมนอกจากเนี้ยในส่วนของพวกชุดเมอร์ฟี่ตรงเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ตีบวกขึ้นไป เวลาผมทำออฟแมวหกแถวเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย แล้วก็ออฟอาวุธเสร็จนะครับ ผมก็คิดว่าผมจะกลับมาตีชุดเมอร์ฟี่ให้ได้บวกสี่ทั้งหมดก่อนนะครับ ทีนี้ครับผมมันก็จะมีคำถามบางอย่าง ที่ช่วงหลังๆมีคนถามเข้ามาเยอะเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องทำของนานละ เดี๋ยวก็มาพูดกันเป็นข้อๆแล้วกันครับ อันแรกสุดเลยก็คือเรื่องของออฟในอาวุธเนี่ยแหละ มีหลายคนถามผมเข้ามาครับว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะใช้ออฟมอลล็อกไม่ใช้ออฟ strength พอนเทล่าครับ ตรงนี้มันก็มีเหตุผลหลายอย่างที่มันค่อนข้างเกี่ยวพันกันพอสมควร ก็เดี๋ยวค่อยๆฟังผมพูดไปแล้วกันนะ คือผมมองไว้ว่าอย่างแรกเลยครับ คือเรื่องของออฟพอนออฟมอเนี่ยมันเป็นออฟต้นเกมครับ คือในอนาคตตอน patch เลเวลร้อยเข้ามาเนี่ยออฟแมวเมืองอัลเดบารันมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยย้ายออฟข้ามเมืองได้ แล้วเมืองเนี่ยมันก็จะมีออฟที่แบบใช้เลเวล craft น้อยเป็นออฟขั้นต่ำใช่ไหมครับ ยิ่งใช้เลเวล craft เยอะมันก็จะเป็นออฟขั้นสูง เวลาเราย้ายออฟจากขั้นต่ำไปขั้นสูงอะเลเวลมันจะหายไปทีละเวล สมมุติว่าเรามีออฟพอนเลเวลสิบกับออฟมอเลเวลสิบ สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงทุกคนอยากได้ออฟพายอนใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องย้ายไปเป็นออฟยอนเนาะ พอนสิบย้ายเป็นยอนได้เวลเจ็ดครับ แต่มอสิบย้ายเป็นยอนเนี่ยมันได้เวลแปดครับ แล้วนอกจากนั้นครับผมไอราคาหินออฟที่เซิร์ฟเวอร์ของผมอะออฟมอกับออฟพอนราคามันเท่ากันครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมทำออฟมอมันทีเดียวจบครับผม ย้ายไปก็ได้เลเวลเยอะกว่าด้วย แล้วก็นอกจากนี้ครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับประดับ status อีก ไอ้พวกออฟ status เนี่ยเราจะเริ่มทำคุ้มตอนที่เราใส่ประดับ status ได้ครับ แต่อาชีพ Knight สายหอกเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปใช้ประดับ status ได้ยากนะ เหตุผลก็เพราะว่าเราไม่มี skill อะไรสนับสนุนครับแบบพวก skill buff หรือว่า skill passive ที่เปลี่ยนค่า strength ไปเป็นนู่นเป็นนี่เรามีแค่ skill โจมตีอันเดียวที่เป็น Spiral Pierce นะครับ ที่ใช้ strength ไปเป็น damage นะ ผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยครับ ไปดู Knight คิเนี่ยแหละเขาจะมี buff อยู่อันหนึ่งครับก็คือตัว Aura Blade ครับเขาสามารถแปลงค่า strength เนี่ยไปเป็น cri damage ได้ และไอ้พวกเปอร์เซ็นต์ทั้งหลายพวกนี้ครับมันมักจะอยู่ในประดับเรานะพอเราถอดประดับพวกนี้ออกครับเปอร์เซ็นต์มันนี้มันหาย ถ้าเกิดอาชีพไหนที่เขามีเปอร์เซ็นต์มาชดเชยตรงเนี้ยเขาก็ยิ่งถอดประดับได้ไว แต่สำหรับ Knight สายเราเนี่ยมันไม่มีครับ เวลาถอดประดับขาวเนี่ยพวกค่า pen ค่าโบนัสมันหาย แล้วไม่มี skill ที่เปลี่ยน strength มาเป็นค่าพวกนี้ มันก็เลยถอดได้ช้าครับ เพราะว่าเราจะต้องไปหาอะไรชดเชยมันก็คืออาวุธเงาเลเวลสูงๆ หรือถ้าเกิดคุณรีบเนี่ย คุณก็ต้องหาการ์ดมาครับ ซึ่งการ์ดที่มันเยอะกว่าการ์ดฟ้ามันก็คือการ์ดบอสนั่นแหละ มันยิ่งทำให้เราเปลี่ยนยากไปอีก ผมก็เลยมองว่าในเมื่อทำออฟ strength มานะครับ ต่อแถวอ่ะมันได้หก strength เอง ตีเป็น attack ได้แค่ยี่สิบสี่หน่วยครับ ออฟมอลล็อกหนึ่งเลเวลเนี่ยได้ attack ตั้งห้าสิบสี่หน่วย ถ้าเกิดว่าไม่มีประดับเป็นเปอร์เซ็นต์ช่วย มันดันขึ้นไปได้ไม่เยอะ อ่าต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของออฟนะ หลายๆคนก็ถามมาเหมือนกันครับว่า ออฟไฟเนี่ยจะเริ่มทำได้เมื่อไหร่ครับ สำหรับตรงนี้นะครับมันจะเป็นที่จะต้องดูเรื่องของออฟในประดับก่อนหน้า ว่าคุณทำออฟอะไรเอาไว้ เพราะออฟไฟเนี่ยมันไม่ใช่ออฟแรกที่คุณทำใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณทำออฟ haste แบบผมครับ อันนี้มันง่าย คือคุณทำของไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่า haste คุณเพิ่มขึ้น พอคุณ haste ล้นเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็เอา haste ออกครับ แล้วก็เปลี่ยนออฟไฟแทนเหมือนที่ผมทำตอนเนี้ย ตรงไปตรงมา แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนครับ ที่ haste เขาอาจจะพอตั้งแต่ตอนแรก แต่ว่าออฟไฟช่วงต้นเกมมันทำไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนๆพวกนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นตัวเข้ามาแล้วเขาส่งรูปมาถามผมนะ เขามีงบประมาณหนึ่งครับ บางคนเนี่ยก็มีแหวนทองอยู่ในตัว เป็นแหวน Whisper Ring ที่ให้ค่า haste นะครับ บางคนเนี่ยอาวุธคือแบบบวกหกบวกเจ็ดไปละ แล้วเขาก็ต้องการที่จะรีด damage ครับทำออฟ haste มันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วอ่ะ อ่าเขาก็เลยไปทำออฟ strength ในประดับ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ อ่าณตอนนั้นมันก็ต้องทำแบบนั้นแหละ ทีนี้ครับปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าปกติแล้วนะครับไอแผ่นออฟพอนเทล่าในส่วนของประดับเนี่ย มันคืออะไรที่ถูกที่สุด แล้วคนที่เขาทำออฟไปเยอะๆแล้วครับ เพราะว่าเขามีทุนระดับหนึ่งอ่ะ เขาจะมี Awake ออฟแมวอยู่ครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณขั้นสอง แล้วหลายๆครั้งมันมาหนักประดับครับ เพราะว่ามันถูกใช่ไหมแบบประดับสามชิ้นเลย แล้วก็มีชุดหนึ่งชิ้นอาจจะเป็นรองเท้าแบบเนี้ย บางคนก็เป็นสอง สองครับ มันทำให้เปลี่ยนออฟไฟได้ยาก เพราะว่าคุณจะต้องทำออฟไฟเลเวลให้สูงพอที่จะเป็น Awake สอง ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ดเลเวลรวม ภาษาชาวบ้านก็คือเลเวลเจ็ด สามแถวครับ อ่า มันค่อนข้างแพงเลยนะสำหรับออฟไฟนะครับ ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ไปทำออฟชิ้นอื่นขึ้นมาก่อน ให้มันได้ Awake ขั้นสองก่อนครับ เพื่อให้ตรงนี้มันไม่หายไป อาจจะเริ่มจากสมมติว่าเรามีประดับอยู่สามชิ้นเลยนะ แล้วก็มีชุดอยู่หนึ่งชิ้นครับ เราอาจจะไปทำชุดขึ้นมาหนึ่งชิ้นก่อน พอทำชุดชิ้นนี้ได้ปุ๊บ ก็เริ่มทำออฟไฟลงในประดับได้หนึ่งชิ้น โดยที่ตอนทำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปทำชิ้นอื่นแยกเอาไว้เลย แบบที่ผมทำมาเนี่ย อันนี้คือออฟเก่าของผมเองไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้กดทับไปนะครับ อ่า เราทำแยกชิ้นไว้เลย พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ยังไงซะเลเวลมันไม่เท่าออฟ strength เก่าเราหรอกครับ ด้วยราคาของมันและอะไรหลาย ๆ อย่าง ดอกไม้ก็เก็บยากใช่ไหม แล้วก็ค่อย ๆ แบบลองสลับมาใช้ดูครับ ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะแรงกว่าออฟ strength เรา พอมันแรงกว่าเราก็เอามันมาใช้นั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นต่อมาคุณก็ต้องทำอาวุธอีกสองชิ้นใช่ไหม ตรงเนี้ยขึ้นไปให้ได้ awake เสร็จแล้วก็ทำประดับได้อีกสองชิ้น สุดท้ายมันก็กลายเป็นออฟไฟหมดเหมือนกันอยู่ดีครับ แล้วก็คำถามอีกอันนึงที่ถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คือเรื่องของการ์ดครับผม อาวุธครับ ผมมีแผนที่จะซื้อการ์ดเด็กไหม อ่า อันนี้นะครับ เวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ย ผมก็อยากให้เพื่อนๆคิดนะครับ เพราะว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์ราคาตลาดไม่เหมือนกัน การ์ดเด็กราคาเท่าไหร่ ซื้อมาแล้วได้อะไรบ้าง ที่เซิร์ฟเวอร์ผมครับ มาดูราคากันก่อนเลย ถ้าสมมุติว่าเราเก็บจิ๊กซอว์มาแลกเองนะครับ จิ๊กซอว์การ์ด deck เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยราคาอยู่ประมาณชิ้นละ สองหมื่น ใช้ สามร้อยหกสิบ ชิ้น ผมไปกดเลขออกมาแล้วอยู่ที่ราวๆเจ็ดล้านเศษๆครับผม โคตรแพงเลยนะ เจ็ดล้านเนี่ยผมได้อะไรบ้างล่ะ สิ่งที่ได้มันอาจจะคุ้มก็ได้ ผมจะได้การ์ดที่ผมมองเป็นว่ามันเหมือนเป็นการ์ด Requiem เวอร์ชันบอสครับผม ก็คือให้ damage ท่าสองอันนี้เหมือนกันเลย แต่เพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ แล้วนอกจากนี้ครับโจมตีทุกขนาดเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งอาชีพ Knight ครับไม่ว่าจะเป็น Knight ขี้หรือว่า Knight หอกเนี่ยอาวุธเราอะโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ขนาดใหญ่ครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าดูเลขตามกระดาษอะมันก็คุ้มใช่ไหมเพราะว่าเราไปตีมอนขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยทำ damage ได้เพิ่มตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมมี damage ธาตุเยอะกว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ทีนี้ครับผมอยากให้เพื่อนๆคิดดีๆว่าเราต้องการ damage ขนาดนั้นตอนไหนสำหรับตัวผมเองนะ ก็คือตอนที่ไปล่าบอสใช่ไหมครับ ตอน พี วี พี อ่ะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าใน พี วี พี คนมันไม่มีขนาดนะครับ เอฟเฟกต์ที่ได้ก็คือได้ damage ธาตุมากกว่าการ์ด Requiem ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการ์ด Requiem ที่ราคาเซิร์ฟเวอร์ผมตอนเนี้ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ครับ เทียบกับ เจ็ดล้านกว่า อ่ะแล้วถ้าเกิดไปล่าบอสล่ะ ตี้ประจำของผมครับ มี Blacksmith ครับเขาสามารถ buff Weapon Perfection ให้ผมได้ ผมไม่ต้องการเอฟเฟกต์การ์ด deck ขนาดนั้นครับ ก็หมายความว่าถ้าผมซื้อการ์ด deck มาผมก็ได้ damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ทีนี้เอาไปทำอะไรได้อีก เอาไปลงดันรายวันกันเหรอ ปกติ dungeon รายวันเนี่ย ถ้าทุกคนสามัคคีเป็นงานกัน แล้วทำของแบบไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ ยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้ว มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีการ์ด deck ถึงจะแบกคนอื่นผ่านนะครับ ทีนี้มันก็เหลือแค่สุดท้ายครับก็คือตอนฟาร์มเหมือนที่ผมฟาร์มอยู่ตอนเนี้ย ปกติแล้วนะครับ ผมจะฟาร์มแค่มอนตัวใหญ่กับตัวเล็ก ในกรณีที่มอนตัวใหญ่เลเวลมันไล่ๆกับผมอะผมใช้ skill ประมาณสองทีก็ตายแล้วครับ แต่อันนี้มันเป็นมังกรอะเลเวลมันแปดสิบเนี่ยผมเพิ่งเลเวลเจ็ดสิบสามเองครับ มันก็ค่อนข้างถึกเพราะของผมยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ผมก็ยังฆ่าได้อยู่ดีนะ แล้วมอนตัวใหญ่เนี่ยก็คือผมตีเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดไปฟาร์มตัวอื่นล่ะ มอนตัวเล็กผมก็มีไปฟาร์มอยู่เหมือนกันครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ แล้วก็อีกหน่อยนะก็มีมาริโอเน็ตด้วย จริงๆผมก็แอบไปฟาร์มอยู่แต่หลังๆคนมันเยอะละ คือมอนพวกนี้ครับผมสามารถฆ่าตายได้ในสอง skill คือใช้ Bowling Bash กับ Magnum Break มันก็ตายแล้วครับ แล้วการที่ผมใส่การ์ด deck เข้าไป อ่ะผมอาจจะ Bowling Bash มันทีเดียวตาย แต่สุดท้ายผมก็ต้องกด Magnum อยู่ดีครับ เพราะว่าผมทำ off ไฟมา ผมต้องการ damage ไฟ มันก็ไม่ได้หมายความว่าให้ผมใช้ skill ได้น้อยลง มันก็ใช้เวลาฆ่าเท่าเดิมครับ แล้วมอนขนาดกลางเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบผมแทบไม่ไปฟาร์มอยู่แล้วอะตัวนี้ครับมันก็อาจจะทำให้ผมตีมอนขนาดกลางจากปกติที่ผมตีสองทีตายได้ เหลือทีเดียวตายครับ อ่ามันก็ช่วยให้เร็วขึ้นแหละ ทีนี้เรามาลองคิดดูครับว่าประโยชน์ของการ์ดราคาเจ็ดล้านต้นๆเนี่ย สิ่งที่ผมได้จากมันครับจริงๆอ่ะสำหรับรอบๆเลยนะก็คือผมจะได้ damage มากกว่าการ์ดราคา สามแสนห้าหมื่น เป็น damage ธาตุนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีมอนขนาดกลางตายไวขึ้นจากสองครั้งเหลือครั้งเดียวอะไรแบบเนี้ยสำหรับผมนะครับราคาขนาดเนี้ยมันโคตรไม่คุ้มเลยเออผมคงไม่ซื้อมาใช้แน่นอนเลยครับ แต่อันเนี้ย มันก็แล้วแต่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับราคามันถูกกว่านี้ เราอาจจะพิจารณาซื้อมาใช้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี บี เอส ตี้ประจำตอนล่าบอส ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบล่าบอสนะครับ ปกติเราต้องมีตี้ประจำของเราอยู่แล้วแหละ มันน่าจะน้อยมากๆเลยล่ะ โอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอ่ะ ก็อาจจะลองซื้อมาใช้ดูก็ได้ครับผม อันนี้มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราอยู่ในปัจจุบันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ข้อสำคัญเลยที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆจำเอาไว้ก็คือ การทำของอ่ะมันมีหลากหลายมากมายหลายวิธีครับ มันขึ้นอยู่กับงบเราเป็นหลัก แล้วทำของให้มันสัมพันธ์กับงบเรา แล้วตัวเราเนี่ยมันจะได้พัฒนาการไปได้เต็มที่นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไง ยังมีคำถามอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ หรือจะ inbox มาถามผมในเพจก็ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ